ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร ฝึกอบรมนักบริหารกรมทางหลวงระดับกลาง รุ่นที่ 23 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ค่ะ หลักสูตรนี้นะคะก็ถือว่าเป็น core course หรือว่าหลักสูตรแกนหลักนะคะ ที่จะเพิ่มพูนทักษะในเรื่องของภาวะผู้นำนะคะ ให้กับทุกท่านที่จะนำไปบริหารงาน แล้วก็บริหารคนในองค์กรของทุกท่านนะคะ
เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาข้าราชการของกรม ในระดับชำนาญการพิเศษ ระดับอาวุโส และรองผู้อำนวยการแขวงการทางหลวง ฝ่ายบริหาร และผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจะได้รับความรู้ ทั้งในด้านการบริหารงาน การพัฒนาศักยภาพ ผู้นำองค์กร แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลก เทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงความรู้ ด้านพฤติกรรมศาสตร์ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและสนับสนุน ให้การปฏิบัติราชการของผู้เข้า รับการฝึกอบรม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกรมทางหลวง
เป็นกลุ่มบุคลากรที่มีบทบาทสำคัญ ในการถ่ายทอดนโยบายและวิสัยทัศน์จากผู้บริหารระดับสูง ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม การเข้ามาร่วมการฝึกอบรมครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนเวทีสำคัญ ที่ทุกท่าน จะได้เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากคณะวิทยากรทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ก่อให้เกิดประโยชน์ในการบูรณาการ การทำงานต่อไปในอนาคต นโยบายคมนาคมมีกี่ด้านนะปี9ด้านนะครับแล้วก็ของกรมทางนะผมได้นิดเดียวสั้นๆคือท่านอธิบดีฝากไว้นะครับว่า นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ภายใต้ระเบียบกฎหมายหลักธรรมาภิบาลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นกิจกรรมของ งานบำรุงงานก่อสร้าง เอาพวกนี้เป็น keyword นะ เจอแน่นอนนะครับ ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มันครบ มันจะมีคนมาช่วยจัดให้ท่านว่าตกลงท่านทำหรือยังไม่ทำปุ๊บระเบียบมาแล้วนะประชาชนเรื่องสมมตินะเรื่องระบบระบายน้ำเรื่องต่างๆครบไหม ก็ครบในนี้ผม ว่าผมเจอโปรเจกต์หลายคนในนี้ฝีมือดีๆเยอะๆเต็มไปหมดเลย นะซึ่งอันนี้ก็ได้ทำตามระเบียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเป็นรูปธรรมเรื่องระเบียบเรื่องกฎหมายธรรมาภิบาล เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวทางดำเนินงานตามนโยบายกรมทางก็มี 6 ด้าน สั้นๆ ก่อสร้าง บำรุงอำนวยความปลอดภัยจัดการจราจรจัดการบริหารความปลอดภัยจราจรเรื่อง traffic เรื่องพวกนี้แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการองค์กรเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะ แล้วก็อันนี้ก็ list มาเรียบร้อย